สวยมากขึ้นเขามากเลยอ่ะ โอ้ยฝันร้าย อุ้ยไม่ใช่ฝันร้ายสิ ฝันว่าเป็นหมาจิ้งจอกโอ้ย ตื่นได้แล้วฮะใครปลุกวะเนี่ย ตื่น อะไร แม่ปลุกนี่นาตกหล่นจากความฝัน มา กระเป๋าฉันหายไปไหนอะ กระเป๋า กระเป๋าสีฟ้าของฉัน มันหายไปไหน กระเป๋า อุ้ยที่นอนแม่นี่นะ กูโ อุ้ยโดนเยอะแม่ แหวะ แหวะ ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบเลยไปอาบน้ำดีกว่า จงเปิดประตู ฉันก็ไม่แน่ใจเลยนะว่าฉันเป็นผีกระสือหรือเป็นคน อ๋อฉันไม่แน่ใจว่าฉันเป็นผีกระสือหรือเป็นคนพอเดินไปที่ไหนประตูก็เปิดตลอดเลยดู ดูดิ ไม่ต้องเอื้อมมือไปเปิดเลย โอเคอาบน้ำกันดีกว่าโอ้ my god น่ารัก น่ารักหรือน่าเกลียดดีนะ อือหือยิ้มซะด้วย งั้นไปโรงเรียนกันเถอะฉันว่าฉันน่าจะลืมกระเป๋าอยู่โรงเรียนนะ โอ้ อือหือตอนนี้เจ็ดโมงสี่สิบแล้ว เจ็ดโมงสี่สิบจะบอกนะว่าเขาขึ้นห้องเรียนกันหมดแล้วอ่ะ เอ๊ะ โรงเรียนบ้านไหนเขาเอา อาวุธมาวางไว้หน้าโรงเรียนอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย กระเป๋าชา เอ๊ะ นั่นมัน ทุกคนอาจจะไม่เห็นนะ นั่นมัน กระเป๋า กระเป๋าของฉันได้มาแล้วจ้า อุ้ย ได้กระเป๋าแล้วจ้า วาง โอเค ที่เธอคุยอะไรกันอะ เธอคุยอะไรกัน ที่เธอคุยอะไรกันอะฮะ ฮะ ฮะ หา แมวจ้องอะไรอะ ไปเล่นตรงนู้นไป แมวจ้องอะไร <laughs> ทำไมต้องมาจ้องด้วย แมวจ้องอ้าวถอยละ โอเค ดูสภาพเกมก็รู้นะว่าเป็นเกมที่แบบ เราเลียนแบบมาจากเกม Yandere Simulator แต่เกมนี้ไม่ได้มีชื่อว่า Yandere Simulator นะ เกมนี้มีชื่อว่า School Girl Simulator อืมแมว แกทำอะไรเนี่ย แมว แมวเดินผ่านด้วย มีแมวเดินผ่านด้วยด้านหลังอ่ะ เออแมว แมวเด็กแมวเด็ก นี่เธอ เธอรู้แล้วดีมากเลยนะ อ๋อ ขอบใจนะ อืม หืม หืม มองอะไร มองคืน อุ้ยอุ้ยติดติดติดอืม วิ่งอะไรกันอะ นั่งทำไมอะ เงียบ เปล่า อ้าวดูนี่ดิ มาดูนี่
เออเดี๋ยวน้องใส่รองเท้าก่อนแม่
โอ้ครูกางขาอีกแล้วอะ
นะ
คุณครูกางขา อีตายแล้วคุณครูกางขาน่าเกลียดจังเลยอะ อือโอ้โห
ไม่หรอกว่ามัน
ถุงเท้าแค่ธรรมดาคนเดียวเลยนะ เออ เออ ฉันบอกแล้วคุณครูเขียน เขียนมันก็เดิน เขียนคำว่า rat นี่คุณครูอ่ะคุณครูลามกมากเลยเนาะ เอ้ยไม่ใช่คุณเอ้ยคุณครูไม่ได้ลามกสิเออคุณครูอ่ะ
อืม สวย
ไม่ใช่ คุณครูหยาบ
พี่เนี่ย
คุณครูโคตรหยาบเลยอ่ะ
พี่เนี่ยพี่เนี่ยเรา เราเอิ่มเตะกระจก
คุณครูเขียนว่า e red อ่ะฮะคุณครูคุณครูทำไมคุณครูเขียน
พี่เนี่ยเตะคุณครูเลยเตะคุณครูเลยคุณครูไม่ดีคุณครูไม่ดี
อย่าง นี้ ไม่เตะไม่เตะเราจะเป็นก็ดี
เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะโง่ พี่เนี่ยนั่งแบบนี้ดินั่งแบบนี้ดิ
อืม
อย่างเงี้ย
ดินสออยู่ในมือฉัน
คะ
โอ
ตรงนู้นเหรอ
้
นี่ตรงนี้มีดอกไม้สวยมากเลย
โอ้
พี่เหนียมาถ่ายกับน้องเลยสิ
เรียนเสร็จแล้ว ขอบคุณค่ะคุณครูที่เขียนค่ะว่าอีรัต โอเค อ๋อไม่ใช่ เอาล่ะ อืม
แม่เราส่งให้อาจารย์จี้แล้วก็
ฉันว่า
ส่งให้เออ
ฉันจะลบกระดานนะ
นะจัดเตี๋ยวด้วย
ฉันว่าฉันจะลบกระดานเพราะครูเขียนไม่เพราะเลยอะ
พี่เหนียดูสิ
ลบ ชเวฟชเวฟชเวฟลบลบลบให้หมด นี่ อ่ะ เออออกไงเนี่ย อ๋อ อืม ฉัน มองทำไมอ่ะ อีผมเขียว ผมเขียว อืมมันน่าสงสัยนะ อืม มองทะลุ ให้เธอตามฉันมาได้ไหมเอา โอ้ยเนาะ นี่เธอตามฉันมาได้ไหมอะ อะไรนะ อืมตามก็ได้อะ อืม เธอมองอะไรอะ มานี่มานี่ มานี่ เดินตามมา อุ้ยตรงนี้คนเยอะอะ คนเยอะอะ เสียงคน
โอเคหมดแล้ว
อืม
พี่เหนียดูสิน้องกีตาด้วย
น่ารัก
ปัดแก้มด้วยนะ
นี่เธอพาฉันมาที่ไหนเนี่ย อ๋อเอ้ยไม่ใช่
พี่เหนียพาตำรวจดิพี่เหนียพาตำรวจ พาตำรวจมาที่โรงเรียน
เอาล่ะเอ่อฉันถืออะไรอยู่มีด แล้ว
พี่เหนียห้ามเอาไอ้นี่ไอ้นี่มันสวย
ฉันจะทำอะไรอยู่อ๋อแทงตัวเองแล้วฉัน เอ่อ มาหาตัวอะไร หมา พันธุ์อะไรไซบีเรียน ไซบีเรียน
พี่เหนียบอกว่าฉันจะฆ่าเธออย่างนี้
ไซบีเรียนใช่ไหม ใช่ เออฉันลืมบอกใช่ไหมว่าถ้าเธอตอบคำถามฉันผิดเธอจะเป็นยังไง เธอจะโดนเธอจะโดนอีดาบนี่ฟัน อะไรนะ มึงหัวหนวกหรือไงเนี่ย
พี่เหนียบอกว่าหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่อย่างนี้
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่สิบเอ็ดสองบวกสอง เท่ากับเท่าไหร่ เอ่อยี่สิบสองสามคูณสามคูณสองบวกสิบเอ็ดบวก ยกกำลังห้าได้เท่าไหร่ อ่ายี่สิบแปดถูกต้อง หือฉันว่า
ดูกางเกงในอีนี่หน่อยดี
ได้ ฉันว่า เธอ ฉัน ฉัน เธอกางเกงในในสีอะไร สีดำ เธอตอบคำถามฉันผิด อ่า ใครจะมาทำ
พี่เหนียไปซีหนอนนกเป็ดด้วยได้ไหมอ่ะ
ไม่อะ
อืมไปเถอะนะไปถ่ายรูปด้วยกัน
นี่จะอยู่นี่ นี่จะอยู่นี่
อืมก็น้องอยากดูด้วยอ่ะ
ก็ได้ เอาล่ะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
เอาล่ะ
พี่เหนีย
เธอตอบคำถามฉันผิดหนึ่งข้อ อะไรเหรอ อย่าบอกนะว่า ใช่ ข้อ ข้อหมา หมาไซบีเรียน เธอตอบว่าหมาอะไรนะ หมาพันธุ์อะไรนะหมา
ไซบีเรียน
เออ เอาที่สำเนียงที่เธอพูดอ่ะ
พี่เหนียวบอกว่าอันนั้นมันหมาบ้าน
อ๋อฉันตอบว่า ฉันตอบว่าไซบีเรียน
พี่เหนียวตอบว่าอันนั้นมันหมา
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ เธอพูดผิด มัน มันไม่ใช่หมาพันธุ์ไซบีเรียน มันคือหมาพันธุ์ไซบีเรียน หมาพันธุ์ไซบีเรียน พันธุ์ไซบีเรียน พันธุ์ไซบีเรียนเลียน
พี่เหนียวบอกว่าฆ่าเธอเลยเธอตอบคำถามผิดอย่างนี้
พันธุ์ไซบีเรียน เลียน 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 เลียน
นี่
เงี้ยเอาล่ะ เธอ เธอตอบคำถามฉันผิดนะ
นี่นะอีดามาแล้วอีดามาแล้วอีดาอีดา
เธอตอบคำถามฉันผิดหนึ่งข้อนั่นก็คือ ข้อหมานั่นเอง เธอตามมานี่
พี่เนี่ยพี่เนี่ยอาบน้ำยังอ่ะพี่เนี่ยอาบน้ำยังอ่ะ
อาบแล้ว ตามบทลงโทษของเกมใช่แล้วเนี่ย อุ๊ย ตามมานี่
อะไรหรอพี่เนี่ยบอกว่ามันอยู่บนหลังคานี่อี
มาอยู่ในบ้านฉันไหม มาอยู่ในบ้านฉันไหม
ครูบอกว่าไม่ให้ไปอยู่ในบ้านใครนะ
เอาก็ ก็เยี่ยมบ้านไง เผื่อเธอมาบ้านฉันนะบ้านฉันติด บ้านฉันติดโรงเรียนนะเว้ย
เออเออก็ได้
เดี๋ยวไปโรงเรียนเมื่อไหร่ก็ได้ ตามมานี่ นี่ห้องฉันอยู่ไหนล่ะ
อยู่นี่อยู่นี่พี่เนี่ยเข้าไปห้องน้ำเถอะน้องว่าเข้าไปห้องน้ำเถอะ
อยู่นี่ ไม่มันจะโสโครกเกินไปอ่ะ
ไม่พี่เนี่ยเราพาไอ้นี่ไปอาบน้ำก่อนไอ้
เอาล่ะ หลังจากที่เธอตอบคำถามแพ้
ไอ้นี่มันตก
นี่แน่
พี่เนี่ย
โอ้
พี่เนี่ยเราพาไอ้นี่ไปฝังศพที่โรงเรียนกันเถอะ
<laughs>
พาไอ้นี่ไปฝังศพที่โรงเรียนกัน
เสียงเพลงแบบนี้มัน อะไรกันน่ะ
พาไปหลงฝังศพกันไม่รู้
เอ้ย อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอะ
ตำรวจ
ตำรวจเหรอ นี่แกเคยเล่นแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อุ๊ย ตายแล้วดู ดูเธอสิชักกระตุกชักกระตุกเลยแสดงว่าเธอกลัวโอ้โหตรงนี้สถานีตำรวจด้วยแกฉันจะฆ่าตำรวจให้หมด แล้วคนแล้วตำรวจคนไหนยิงวะ อุ้ย มีสองตัวนี้มาเลย
พี่เนี่ย เราเนี่ย
มานี่เลย เขาอ้า
ถ้าตายแบบเซ็กซี่
เซ็กซี่เซ็กซี่จริงเล
เนี่ยไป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 กันเถอะไปกัน
ย อย่างเซ็กซี่ เซ็กซี่มโหรา
นี่ไปก่อนนะวิ่ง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 
ดาว
ดำนี่ดำห้ามไปนะพี่จ๋าไปถ่ายรูป
เออตายแล้ว ลาก่อนเดแป๊บ